เอาเป็นล่อ
ลูกปลา
เป็นแพ็คเลย
ในข้าวอัน
มะขามอ่อน
เป็นแกงกีกีอะ
มะม่วงเบา
งบเลยเอาน้ำอย่าง โลนึงใช่ไหม โลสองร้อย โลสองร้อยกะ
ไม่ต้องเดินเลยวันนี้เดินไม่ได้เลยคนเยอะคนเยอะมาก
ได้ค่ะ ต่อได้จ้า
ซื้อไข่นกกระทาไปต้มดีกว่า เอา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 ไข่นกกระทากับไอ้นั่นรวมกันเลย
ได้เลยนะ
ปลาจริงจัง
ตอนเดี๋ยวพี่พี่อะไรกินไหม
ไม่น่าจะหมดได้ กินไปทางนั้นเลยว่าทอดกรอบๆอ่ะไข่เป็ดเลยค่ะ
เจ๊ถึงชิงช่างนะคนเดียวไปแล้ว
ไม่ใช่จริงจังเนาะ คนละปลากันเนาะ แต่ว่าน่ากินดูแหละ
เชื่อนี่ก็น่าต้มนะ
โอ้โหผักเต็มเลย เจ้านี้ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วพร้อมไป กินได้แกงได้
ไม่กินกินเด้อลาดหน้าก็ไม่กินกินเด้อ อ่าสิบบาทสิบบาทจ้า กดช่วยเอาเบอร์มาให้เพื่อนที่วันนู้นเดี๋ยวเพื่อนที่ทำน้ำเดียว บอกเบอร์เดียว
ไปเลย
บอกเบอร์ตัวเองเดียว
ศูนย์แปด ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเก้าศูนย์
สองเก้าศูนย์
เก้าหกสี่หนึ่ง
เก้าสี่หนึ่ง
เออเป็นมีสองเบอร์อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
แปดแปดสี่
แปดแปดสี่
เจ็ดศูนย์สี่ห้า
เจ็ด สี่ห้า ไอ้
น้ำผึ้งน้ำผึ้งใช่
วันนี้ตำต้มเตียนนุ่มนั้นนะ
โอเคได้
ได้ขอจะถูแต่ว่าทำแค่ๆนู้นไอ้เด็กวันรับไม่ทำ
อ๋อวันทำมันส่งเหรอ
เออทำแค่ๆนู้นทำไอ้จุดกั้นจุดไอ้คลอยจุดไอ้นั้น
อ่าอ่าได้ได้
เออเดี๋ยว
ได้ตัวเอง
ม่วงจ้า
อ่าอะไรแล้วนะ
เขาคัน
เออ
เขาคันแกงส้มปลาแกงส้มกุ้ง
ลูกนกเขากัน แต่ว่าภาษากลางก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นลูกอะไร รู้ที่ว่า <laughs> เอามาแกงส้ม
แกงส้มปลา
วันนั้นลองเอาไปแกงแล้วครั้งแรก
ไอ้เมเก็บ เออ ไอ้เรียกคนก็โทรไป
เออได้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 
ว่าเราจำมาวันนี้ไม่ได้พอเราได้ใกล้วันหนึ่งสองวันเห็นไหม พอผลไม่ได้โอ้ทุกวัน